สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ เอส อาร์ Smart Car Showroom ครับผม วันนี้จะมานำเสนอ Toyota Vigo ครับ Double Cab สี่ประตูครับผม ปี สองพันเจ็ด ครับคันนี้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว E ครับผม เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี Turbo Intercooler ครับ สีบรอนซ์เงินครับผม สีสันสวยงามครับ รูปแบบสี่ประตูตัว E ล้อยางใหม่เอี่ยมครับผม ตัวนี้นะครับ ใหม่มากครับผม ครับตัว E ครับผมตัวนี้ แม็กไลเนอร์มีมาให้ครับตัวนี้นี่ครับแม็กไลเนอร์บ่งบอกให้รู้รถไม่ค่อยมีการบรรทุกเท่าไหร่ครับ บรรทุกน้อยมากครับผมดูไม่มีรอยเลยครับ แม็กไลเนอร์ส่วนมากให้เด็กขึ้นมากกว่าครับนี่ครับตัว E ครับผมตัวนี้ ตัวถังนี่เดิมๆสวยงามดูได้ครับผมตัวนี้ ดูจากตะโขงตะเข็บครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ มีเก่าบ้างตามอายุครับผมถึงเจ็ด ห้าหกปี แต่ไม่มีชนครับผมอันนี้อ่าสวยงามครับเราจะมาดูห้องโดยสารกันนะครับสี่ประตู โอ้โหภายในเก็บงานมาดีสะอาดเรียบร้อยครับ ตัวนี้คงไม่ต้องบรรยายอะไรมาก เพราะว่ามันใหม่อยู่แล้วครับตัวรถนะครับ แผงประตูแผงประตูเนี่ยดูได้ครับ ใหม่เอี่ยม เกะใส่ของครบครับ ตัวนี้จะไม่มีถุงลมนิรภัยนะครับ เป็นตัวรองท็อป ถ้าตัวท็อปตัว G เนี่ยจะมีระบบถุงลมนิรภัยหนึ่งใบครับผม แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ย ถ้าเป็นตัว G จะพับได้ครับ ตัว E นี่จะพับไม่ได้ครับ ปรับได้แต่พับไม่ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ความแตกต่างกันก็มีอยู่ไม่กี่จุดครับผมตัวนี้ครับภายในถือว่าเรียบร้อยสะอาดครับ มีวิทยุเปลี่ยนมาให้ครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ วิทยุตัวนี้ก็ของเอ่อยี่ห้อใหม่มาแรงครับผมตัวนี้ซูเล็กครับผมอืมก็โอเคครับ ใช้ได้ในระดับหนึ่งครับผม อืมมาดูเลขไมล์รถคันนี้กันนะครับ เลขไมล์นี่ครับผม รถปี ศูนย์เจ็ด วิ่งอยู่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบกิโลเมตร ก็ไม่เยอะไม่น้อยครับ อ่า ถือว่าวิ่งน้อยครับผมตัวนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเดิมๆเบาะหลังคู่หลังนี่ ใช้งานน้อย ยังไม่ยุบไม่บุไม่ไม่ซุดครับ ไม่ขาดพรมเพิ่มอยู่ในสภาพพร้อมสวยงาม แผงประตูใหม่ครับ อืม เดี๋ยวจะมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องรถคันนี้ก็ เดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่ครับผมห้องเครื่องครับ เก็บมาดีครับผมเจ้าของก็รักษามาในระดับหนึ่ง ไม่มีชนเหมือนเดิมครับรถรุ่นนี้ คานเดิม นะครับแก้มเดิม อืมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูหัวน็อตว่า เดิมไม่เดิมนี่นะครับ ถ้าเดิมเนี่ย มีรอยแกะแล้วครับ นี่ดูกันจัดจะว่ามีไหมรอยแกะ ไม่มีครับผม เดิมๆครับผมตัวนี้ นะครับ ระบบเครื่องยนต์ก็เป็น สองพันห้าร้อย เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับระบบ common rail ครับผมตัวนี้ เรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องจิ๊บจิ๊บตามสโลแกนโตโยต้าครับผม อืม ตัวนี้คือ ระบบเพิ่มความแรงครับหรือเขาเรียกว่าเทอร์โบนั่นเองภาษาชาวบ้านภาษาวัยรุ่น เทอร์โบ ครับอินเตอร์อยู่บน สวยงามครับตัวนี้ นะครับ รถรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้รถครอบครัวนิดนึงสี่ประตู ใครที่อยากเอ่อ บรรทุกด้วยเอ่อมีมีครอบครัว มากกว่าสามคน รุ่นนี้ไม่ยากครับ จับจองเป็นเจ้าของได้ครับผมรุ่นนี้ สอบถามกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้นะครับ หรือตาม หรือจะลองเข้ามาดูของจริงมาลองขับกันได้ครับผม ติดต่อตามเบอร์ที่ลงไว้เลยครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ